เคยโดนไหมครับ พิษมันแรงอย่างยิ่งเหมือนไฟช็อตเลยครับมันจะทำให้เธอเกิดอาการคันว่าเป็นข้อปวดแสบปวดร้อน แต่วิธีการรักษาของคนสุโขทัยก็ง่ายเหมือนปลิดทิ้งเขาบอกว่าถ้าโดนไอ้นี้ไม่ต้องทุรนทุรายให้เอานิ้วแดกเข้าไปในจมูกแคะขี้มุกเท่าที่มีอยู่เอามาทา มันอาจจะตะเคียนตะขอใจหน่อย แล้วถ้าเกิดเราไม่เป็นหวัดอ่ะมันเอาขี้มุกไหนมาทาไม่เป็นไรอนุโลมให้แดกจมูกคนข้างๆแต่เธอคงไม่ทำหรอกแห้งแง่งคืออะไรครับ คือการแทะกินข้าวโพดเนี่ยเราเรียกแห้งข้าวโพดอันนี้ภาษาโคไทยแท้ ถ้าฟันไม่มีก็แห้งลำบากหน่อยนะ เหือ ก็คือเหนือแต่สุโขทัยจะเรียกเหือซึ่งคำนี้ไปปรากฏอยู่ในไตรภูมิพระร่วง อินิดรู้จักอินิดไหมครับ อินิดภาษากลางเรียกจิ้งหรีดบ้านเราเรียกอินิดภาษาอีสานเรียกจี้โป่ง อีไน ไอ้ที่เขาขายในตลาดไม่ใช่จิ้งหรีดครับภาษาสุโขทัยเรียกอีไน อีไนทอด อีมุยรู้จักอีมุยไหม เหมือนถั่วเลยครับแต่เธออย่าเผลอไปโดนมันนะอีมุยเนี่ย มันคันจนกระทั่งเลือดออกซิบๆเลยภาษากลางเรียกหม่ำมุย ภาษาโขทัยเรียกอีมุย รู้จักอีแหวกไหมครับ อีแหวกเป็นแมลงชนิดหนึ่งมีขายตามท้องตลาดเลยอีแหวกทอดภาษากลางเรียกแมงกะชอนภาษาเหนือเรียกแมงอีจอน ภาษาโขทัยเรียกอีแหวกอยากรู้ว่าทำไมเขาเรียกมันว่าอีแหวกลองเอามันมาใส่มือครับ รับรองเธอจับมันอย่างไงก็จับมันไม่อยู่มันจะแหวกออกไปเรื่อยๆนักเรียนทุกคำที่อาจารย์เกียงเอามาเล่าสู่กันฟังอาจารย์เกียงพยายามจะหาภาพมาให้นักเรียนดูด้วยนะแต่บางภาพมันหาให้ดูไม่ได้ นะครับบางภาพหาให้ดูไม่ได้ เนี่ยอีอ้อเคยได้ยินไหมครับ มันสมองที่อยู่ในหัวกะโหลกเราเนี่ยคนสุโขทัยเรียกอีอ้อ ยอดมะพร้าวก็เรียกอีอ้อมะพร้าว พยายามหาภาพมาให้ดูทุกคำแต่มีอยู่คำหนึ่งจนปัญญาอาจารย์เกียงไปหาที่ไหนก็ไม่หาไม่ได้ ไปขอใครเขาถ่ายเขาก็ไม่ยอมให้ถ่ายนั่นคือคำว่าอีโมก มันมีคนอ๋อด้วย หลายๆคนยังงงอยู่เลยอ๋ออะไรกันแล้วเนี่ยภาษาสุโขทัยครับถ้าคนเฒ่าคนแก่เรียกอีโมก คืออะไรรู้ไหม ภาษาปัจจุบันถ้าเป็นของเด็กน้อยเขาเรียกอีชอ อีโจโม อันนี้เป็นคำโบราณแท้ๆเลยนะไม่เชื่อลองกลับไปถามเลยวันนี้เราไปถามปู่ ย่าตายายย่าย่ายายายอีหมกในภาษาสุโขทัยคืออะไร เนี่ยอาจารย์เคนก็บอกว่าพยายามจะหาภาพมาให้ดูแต่คำนี้จนปัญญาหาภาพมาให้ดูไม่ได้ นะครับ อันนั้นคือเสน่ห์ของสำเนียงสุโขทัยเสน่ห์ของภาษาสุโขทัยทีนี้